นี่เดี๋ยวเอาไปให้พี่กระต่ายนะ หยิบเลย
จะได้ไปเลย
ไป แม่ไปได้ไหม
<laughs> เอาเดี๋ยว เสร็จแล้ว
ไป หาพี่กระต่ายกันเร็วไป สวัสดีครับ วันนี้เราพาฟางมาเที่ยวบ้าน ย่าหม่อน <laughs> เรามาดูกันว่าบ้านย่าหม่อนมีอะไรมั่งครับติดตามเลยครับ ฟางจ้าย่าหม่อนกันเลย ช่วยจ้ากันเลย จ้ากันจ้ากันอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานให้ย่าหม่อนกัน ยิ้มหวาน จ้าด้วยอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานให้ย่าหม่อนกันยิ้มหวานกัน
ยิ้มไหม
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานให้ย่าหม่อนนู้น
ยิ้มน้อย
ยิ้มหวานโอ้ยหวานแล้วอ่ะ ไป ทุจ้ายังทุจ้าย่าหม่อนกันจ้า
จ้าดิ
<laughs> จ้าแล้วไป ดู ไปเอากระต่ายตอนนี้มือกระต่าย วันนี้เราก็มาถึงบ้าน กระต่ายอะไรอะโอ้ลูกไก่ ไหนลูกไก่อะ ไหนดูลูกไก่เหรอ ลูกไก่ไหนวาย มีลูกไก่ด้วย โอ้ลูกไก่เต็มเลยไก่กินอะไรอะ ปอฟางไปหาพี่กระต่าย ว่างเมื่อไหร่เป็นไม่ได้ต้องมาหากระต่ายตลอด ว้ายกระต่ายรอฟังแล้ว เอ้า ไหน ไหว <laughs> ยืนดีๆนะตกนะฟาง โอ้โห ไหวไม่เห็นตรงเลย อ้าวเอาใหม่ เอ้ยให้พี่กระต่ายแล้ว โอ้ <laughs> ให้ตรงๆดิฟางอะ ให้ตรงๆ ต่ายไม่ได้กินแล้วนี่ต้องตรงๆนี้เออ ไหนหมดยังเอาใส่ทำไมเอาให้สิ อีกอันนึง มาหยิบให้พี่ต่ายกินไม่ได้หยิบให้ หยิบให้เลย ว้ายหมดแล้วหมดหรือยัง หมดแล้วค่ะหมดมอมแมมหมดมอมแมมทำไง หมดมอมแมมทำไง หมดมอมแมมบอกพี่กระต่ายดิหมดมอมแมมค่ะ บอกพี่กระต่ายก่อนหมดมอมแมมอะ เดี๋ยวเร็ว <laughs> พี่กระต่ายไม่กินหมดมอมแมม วาย bye bye ก่อน bye bye พี่กระต่ายก่อน bye bye พี่กระต่ายกันเลย bye bye ไง bye bye ค่ะ พี่ <laughs> กระต่ายกินมือฟางแล้ว เออกบอะ โอ้โหกบ กบอะ กบ มาเอาไปไปเร็ว รถเร็ว bye bye ด้วย bye bye ลุงก่อน bye bye ลุงก่อน bye bye <laughs> ไปหารถเลย
แล้วเอาเราไปให้มากิน
ฟังเอาไหม ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนฟังจ้าก่อนจ้า
ว่าสิ
ไม่ใช่อันนี้ถุงนี่ อันนี้ถุงนี้
เอา ปีนก็ได้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฟัง อย่าเอาอะไรให้เนี่ยพึ่งโอ้รังพึ่งนี่เอง
ไม่ได้กินเด้อ
รังพึ่งอะ